สวัสดีครับ clip นี้เป็นการสอน Program Microsoft Excel ในส่วนของ Macro Excel นะครับ จะเน้นเรื่อง Macro เป็นหลักเลยนะครับ ทีนี้ ผมก่อน clip ก่อนหน้านี้ผมได้อธิบายโครงสร้างสำหรับผู้ที่เริ่มเรียนรู้ macro ใหม่นะครับ ก็แนะนำให้ไปไปดูก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะอธิบายไว้อย่างละเอียดแบบเข้าใจง่ายเลยครับว่าโครงสร้างของ macro ในใน Excel เนี่ยมันมันประกอบด้วยส่วนใดบ้าง มันอยู่ตรงไหน มันทำงานยังไง ลักษณะไงนะครับ ให้ไปดูตรงนั้นก่อนนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอมาทบทวนนิดนึง นิดเดียวนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ personal dot xlsb นะครับ ก็คือว่า ตัว macro นะครับ ปกติเราเราเซฟไฟล์เราเปิด workbook ขึ้นมาเนี่ย เราสามารถเซฟได้ได้สองแบบนะครับ ที่จริงๆเซฟได้เยอะครับ แต่ว่าเอาเป็นหลักๆก็คือ สอง แบบก็คือส่วนของเซฟเป็น workbook ธรรมดานะครับ ที่ไม่มีมา macro เข้ามาเกี่ยวข้องก็เป็นเซฟเป็น extension เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ เอส เอ็กซ์ นะครับ กับอีกอันนึงก็คือเซฟแบบมี macro ฝังอยู่ในไฟล์นะครับ ตอนเราเซฟไฟล์แล้วเราก็มี macro ฝังเข้าไปด้วยนะครับเอาเอาไฟล์นี้ไปเปิดที่เครื่องไหนก็ก็จะมี macro ที่ที่เซฟติดไปกับไฟล์นี้เปิดออกมาทำงานได้นะครับ ก็จะเป็นไฟล์นามสกุล เอ็กซ์ แอล เอส เอ็ม นะครับ ตัวนี้ฝัง ทีนี้ตัวตัวหลักที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องของการสร้าง macro แล้วเราเก็บไว้ในเครื่องครับ เก็บไว้ในเครื่องนี่หมายถึงว่ามันจะเก็บค่า macro ทุกตัวที่เราสร้างเนี่ยเก็บไว้ในในตัว Program Microsoft Excel ซึ่งอยู่ในเครื่องนั้นเลย เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นเลย ไม่ว่าคุณจะนำไฟล์ Excel มาจากที่ไหนก็สามารถใช้ macro ที่อยู่ในเครื่องนี้ได้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเราจะมาเน้นตรงนั้นตรงตรงตรงนี้เป็นหลักเลยนะครับ ไฟล์ตัวนี้เนี่ยก็ชื่อ personal เอ็กซ์ แอล เอส บี นะครับ ตัวนี้เป็นหลักเลย โอเคเนี่ยผมเกริ่นเข้ามาแล้ว ทีนี้เรามาดูนะรายละเอียดของเจ้า personal เอ็กซ์ แอล เอส บี ในในหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือว่า เอ๊ะมันมันอยู่ตรงส่วนไหนของ Excel แล้วเราสามารถใช้ประโยชน์หรือมา modify มันทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับ โอเค เอาตัวนี้ออกไปก่อน เอารูปตัวนี้ออกไปก่อนครับ ตัวนี้มานี้ก่อนครับ โอเค เอ่อ เรามาก่อนอื่นเรามาที่เมนู Developer ก่อนนะครับสำหรับผู้ที่ไม่มีเมนู Developer ก็เข้ามาที่ Customize Ribbon ตรงนี้นะครับ คลิกขวาแล้วเข้ามาครับ ก็จะเข้ามานี้นะครับ ก็จะอยู่ในนี้แหละครับ ให้ดูอยู่ตรง Developer ตัวนี้นะครับ ถ้าเราติ๊กเนี่ยมันก็โชว์ โชว์ โชว์ขึ้นมาตัวนี้นะครับ แต่ถ้าโดยค่า default ของ Program เขาจะไม่ไม่โชว์นะครับ เขาจะเป็นแบบนี้อยู่ เนี่ยเขาจะไม่มีนะครับ แต่ว่าค่า ค่าที่เราต้องการใช้งาน ถ้าเราทำงานกับ macro เราต้องเปิดครับตัวนี้ แล้วก็โอเค ปกติมันจะอยู่แถวๆนี้ครับ จะอยู่แถวๆนี้ ถ้าจำผมจำไม่ผิดแถวนี้นะครับ แต่ว่าผมจะมักจะเลื่อนไปให้อยู่ติดกับ Home ซึ่งมันใช้งานง่ายกว่านะครับ ให้มันติดกับเมนู Home เลย เปิดมา Home แล้วก็ Developer ให้อยู่ตรงนี้เลย ปกติมันจะอยู่แถวนี้แถวๆนี้ครับ เนี่ย ปกติเขาจะอยู่แถวนี้ แถวตรงนี้แหละ ผมจำไม่ผิดนะ แถวๆตรงนี้ครับ แต่ว่าเราจะเลื่อนให้มันมาอยู่ติดกับ Home อ่าว่าว่าใช้งานง่ายดีนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ตอนนี้ผมเลื่อนหรือยัง อยู่เป็นรูปติดติด Home แล้ว โอเค ปั๊บอ่า มาอยู่ตรงนี้แล้วครับ เห็นไหมครับ ปกติเขาอยู่แถวๆนี้เนี่ยมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้สอง สองส่วนนี้เป็นส่วนที่ผมสร้างเพิ่มขึ้นมา ค่อยอธิบายภายหลังนะครับว่าเอ่อการใช้ toolbar การ modify toolbar นี่ทำไง เดี๋ยวจะมี clip ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ เช็ค ทีนี้ในส่วนของเอ่อ ส่วนของ personal ซึ่งมันซ่อนอยู่เนี่ย ปกติเราเปิด workbook ขึ้นมาเนี่ยเขาจะ ถ้าเรามีตัว เอ็ก แอล เอส บี personal เอ็ก แอล เอส บี อยู่เนี่ยเขาจะเปิดให้ขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยทำงานข้างหลังโดยที่เราไม่รู้ไม่รู้ตัวนะครับ แต่ว่า กรณีของเนี่ยของของ workbook ตัวนี้ของ Program Excel ที่อยู่บนเครื่องตอนนี้ เราจะสังเกตเห็นว่า มันไม่มี personal เอ็ก แอล เอส บี สังเกตได้ สอง ที่ที่ที่ หนึ่ง ก็คือที่แท็บ unhide ตรงนี้นะครับ unhide ปกติก็ไม่ได้อยู่ตรงในในแท็บ developer แต่ผมเอามาสร้างเอง ปกติอยู่ใน view ครับ นะครับอยู่ใน view แล้วอยู่ตรงนี้ unhide นะครับ สังเกตว่ามันเป็นตัวสีจางๆแสดงว่ามันไม่ active ถ้า unhide สีจางๆก็แสดงว่าไม่มีไฟล์ไหนซ่อนอยู่ ให้เราไปเปิดมันขึ้นมา unhide ก็คือเปิดมันขึ้นมา ยกเลิกการซ่อนนะครับ ในเมื่อยกเลิกการซ่อนไม่ได้ก็แสดงว่าไม่มีนะครับ ง่ายๆแค่นั้นเองนี่เหมือนกันนะครับ unhide ไม่มี ยกเลิกการซ่อนซะได้ไม่ได้ก็แสดงว่าไม่มีอะไรให้ซ่อนนะครับหรือไปดูอีกจุดหนึ่งก็คือตรงคลิกที่แท็บ Visual Basic ใน เมนู Developer คลิกไปปั๊บเห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีเฉพาะ Book หนึ่งอย่างเดียว ซึ่งเป็น Workbook ที่เปล่าๆที่เราเปิดเมื่อกี้ แต่ถ้ามันมี Personal เอ็ก แอล เอส บี มันจะมีตัวดำๆแรงเงาแบบนี้ครับ เขียนตรงนี้ว่า Personal เอ็ก แอล เอส บี ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มี พอมันไม่มีแบบนี้เราก็ต้องสร้างครับ สร้างขึ้นมา สร้างขึ้นมาก็จากเมนู Developer นี่แหละนะครับ โดยการกด Record Macro Record กดนะครับ กด Record Macro จะขึ้นมา สร้างเป็น macro อะไรก็ได้ แต่ว่าต้องดูตรงนี้ สร้างเลือก This Workbook แบบนี้ This Workbook ก็ไม่ได้ New Workbook ก็ไม่ได้ ให้เลือกเป็น Personal Macro Workbook นะครับ แล้วก็กดโอเคไปเลย อ่า ตอนนี้เขาจะเริ่ม จะเริ่มทำการให้เรา Record Macro ละ แต่ว่าตอนนี้เครื่องมันช้าอยู่เพราะว่าผม เปิด Program หลายตัว Program อัดหน้าจอบ้างอะไรบ้าง โอเค พร้อมแล้วนะครับผมสมมติผมสร้าง macro ง่ายๆแล้วกันครับ macro เป็น macro ระบายสี เป็นคำสั่งระบายสีสีเหลือง จบแล้วครับ คำสั่ง macro ง่ายๆครับ เพื่อจะให้ ให้มันสร้างสร้างไฟล์ personal xlsb ขึ้นมา ตรงนี้เดี๋ยวผมเอากลับเหมือนเดิมแล้วกัน ครับ กลับมาเหมือนเดิมเป็น no fill นะเอาโอเค ทีนี้เรามาดูแท็บ developer ที่ผมให้ข้อสังเกตไว้เมื่อกี้นะครับ ตรงไหนละโอเค คลิกไปปั๊บ ปรากฏว่าไงครับ มี unhide ใช่ไหมครับ unhide active ขึ้นมาแล้วแสดงว่าการมี unhide นี่ก็แปลว่าเลิกซ่อน แสดงว่า มันมีเมนูเลิกซ่อนมาแสดงว่ามันต้องมีไฟล์ที่ซ่อนเรากด unhide ไปดู เห็นไหมครับ personal xlsb มีแล้ว เปิดมาดูก็ได้ หน้าตามันก็เหมือน worksheet ทั่วไปครับ เราจริงๆ เราจะไม่ใช้งานตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าเก็บเอาไว้ดีกว่าอย่าไปมั่วมันครับ เพราะมันทำหน้าที่เก็บ macro ของเครื่องเอาไว้ในตัวมัน เราก็ไม่ได้ทำอะไรมันครับ เพียงแต่ว่าให้รู้ว่ามันมันมีแค่นั้นเองนะครับ ก็เราก็กลับไป hide มันเหมือนเดิม ครับ มันก็ซ่อนแล้ว ตอนนี้มันก็ซ่อนไปแล้วนะครับ หรือดูอีกที่หนึ่ง Visual Basic เห็นไหมครับ เมื่อกี้เราเปิดหน้าต่างอ่า vba editor ตัวนี้มา มันมีเฉพาะตัวตัวแรงเงาสีดำตัวนี้ว่า Book หนึ่ง แต่ไม่มีตัวนี้ ตอนนี้มีแล้วครับ Personal xlsb ตัวนี้ มีแล้วครับ ถ้าเราสร้าง macro เข้ามาเนี่ย มันก็จะมีแล้วโมดูล เนี่ยโมดูลที่ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ ดับเบิลคลิกมาเนี่ยก็จะมีแล้ว select เนี่ยใส่สีเข้าไปสีเหลืองเมื่อกี้มันมีโค้ดของสี หก ห้า ห้า สาม ห้า อะไรประมาณนี้ครับ นี่เป็นเป็นโค้ด Visual Basic นะครับ แล้วก็เราสร้าง macro แต่มันก็มาสร้างตรงนี้ด้วยนะครับ สร้างมันก็ Visual Basic ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็ไม่ต้องไป อะไรมันมากนะครับ ผู้ที่เข้าใจก็ถือว่าโชคดีไป แต่ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่ต้องซีเรียส ตรงนี้ไม่ไม่ต้องเข้าใจเลยก็ได้นะครับ โอเค ส่วนนี้เราก็พอเราสร้าง macro ขึ้นมา มันก็จะเต็มไปหมดเลยตรงนี้ แล้วเราเอาไปใช้งานต่อๆไปนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า เอ๊ะ ไอ้ personal มา personal xlsb เนี่ย มันอยู่ที่ไหน ใครหาเจอบ้าง หาไม่เจอครับ ยกเว้นเรา มันจะไปสร้างอยู่ มันจะไปเซฟอยู่ใน directory ของเอ่อ ของ Excel ครับ ของ Excel ทีนี้เราต้องไปดู วิธีหาก็คือ เอ่อผมปิดนี่ก่อน ปิดนี่ก่อนนะครับ เราเข้ามา เราเข้ามาในนี้แหละ ถูกแล้วนะครับ เข้ามาในในหน้าต่างของ vba ถูกแล้ว ทีนี้เราเข้าไปที่ View นะครับ View เราก็มาต้องมาเปิดหน้าต่างนี้นะครับ Immediate Immediate Window ตัวนี้นะครับ กดคลิกปุ๊บ มันจะขึ้นหน้าต่างเล็ก ๆ นี้ขึ้นมา หน้าต่างเล็ก ๆ นี้ขึ้นมา อ่า โอเค ตรงนี้เราพิมพ์ไปเลยครับ พิมพ์ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ตัวนี้เล็ก เดี๋ยวผมขยายให้ดู ไอ้ตัวนี้เครื่องหมายคำถามแล้วก็ this i s o r k this workbook แล้วก็ dot path p a t h เขียนตรงไหนถูกผิดอ่ะ T H A W O R K อ๋อ this this work เฉยๆ ตกคำว่า book เอาใหม่ครับ this work B O O K ปึ๊บมามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผม copy ตรงนี้มาที่ Notepad แล้วกัน จะได้เห็นชัดๆนะครับ ตัวนี้ลบไปก่อน นี่ผม copy ให้ดู เราพิมพ์ตัวนี้เข้าไปใน เราพิมพ์คำว่าเครื่องหมายนี้นะครับไอ้ข้อความนี้ไปในหน้าต่างของ immediate นะครับปึ๊บอ่าเดี๋ยวขยายใหญ่หน่อย zoom in โอเค เราพิมพ์เครื่องหมายคำถามแล้วก็ this workbook แล้วก็ dot แล้วก็ path เข้าไป กด enter นะพอกด enter ก็จะเราจะทราบ path ของตัวนี้ขึ้นมาเลย location ของเจ้า personal X L S B นะครับอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว โอเค อยู่นี้ enter นี่ นี่คือ path ของเอ่อไอ้เจ้า personal X L S B นะครับ เขาจะอยู่ในนี้ เขาอยู่ในใน directory ของ C user ตัวนี้ Pavilion Pavilion นี่คือชื่อคอมพิวเตอร์ที่ที่ผมใช้งานอยู่ชื่อ Pavilion นะครับ ของท่านก็จะเป็นอะไรกับผมก็ไม่ทราบนะครับ อาจจะเป็นโค้ดอะไรสักอย่าง ก็ต้องไปหาดู แต่ว่าถ้าเราไปนั่งไล่ C user แล้วเราไปนั่งไล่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 ดูกดเดาๆไปเรื่อยๆก็ก็อาจจะหาเจอก็ได้หรือไม่เจอก็ได้นะครับ แต่ถ้าท่านมาพิมพ์คำนี้โค้ดเครื่องหมายคำถาม this workbook แล้วก็ dot path ท่านจะทราบเลยว่าไอตัว personal X L S B เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับเราจะให้ path มาเลยนะตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็มาที่ app data มา roaming มา Microsoft Excel แล้วก็ Excel start ใน directory เนี่ยมันจะมี personal X L S B อยู่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจริงไหมนะครับ ผม copy นี้ก่อน copy โอเค copy นะ อ่า ลบไปเดี๋ยวผมเปิด Windows Explorer ขึ้นมา อ่า เปิดไอ้ File Explorer ขึ้นมานะครับ File Explorer ขึ้นมา เปิดมาแล้ว ผมไปที่ตัวนี้ เมื่อกี้ผม copy แล้วนะ เดี๋ยวผม paste paste วางไปเลย paste วางไปนะครับ enter อ๋ออยู่ไหน อ๋อ ยังไม่ได้เซฟแน่เลยเมื่อกี้ เดี๋ยวต้องเซฟก่อน อีกที เดี๋ยวผม ตรงนี้อยู่ในนี้แล้วนะ เราสามารถเซฟตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวลืมผมลืมไป ตรงนี้ personal เอ็ก แอล เอส บี file save อ่ากดเซฟจากนี้ก็ได้ หรือเราจะไปกดเซฟที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ unhide ขึ้นมาปึ๊บก็ชื่อของเขาขึ้นมาแล้วบนนี้เราก็กดเซฟตรงนี้ก็ได้นะครับ ได้สองที่ อันนี้ hide hide กลับไปเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ ถ้าดูตามนี้เห็นไหมครับ ก็จะมีแล้ว เดี๋ยวเรามาดูที่ Windows ไอ้ File Explorer อีกทีหนึ่งว่าเจอไหมนะครับ Paste อ่ามาแล้วนะครับ นี่คือ personal เอ็ก แอล เอส บี มันจะอยู่ใน directory นี้แหละ ถ้าตัวนี้เราลบทิ้งนะครับ สมมุติเราลบทิ้ง ตัวนี้ก็จะหายหมดเลยนะครับ หรือถ้าเรา copy ตัวนี้ copy copy ตัวนี้ออกไปเพื่อไปวางที่ไหนสักที่หนึ่งก็ได้นะครับ หรือจะเอาขึ้นไปเก็บไว้บน Google Drive บน Cloud อะไรของเราก็ได้เป็นการ backup เอาไว้นะครับ แล้วก็ใส่โฟลเดอร์ทำโฟลเดอร์ซะหน่อย เขียนว่าเป็น personal เอ็ก แอล เอส บี เมื่อวันที่เท่าไหร่เดือนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบางครั้งเราใส่ macro เพิ่มเข้าไปบ้างเรา macro ออกไปเราจะได้รู้นะครับ ตัวนี้เราสามารถเอาไป backup ได้นะครับ หรือ ตัวนี้ผมลบทิ้งนะครับ ตัวนี้ผมลบทิ้งก็ได้นะครับ ตอนนี้มันมีโมดูลหนึ่งอยู่ใช่ไหมครับ โมดูลหนึ่งอยู่นะ ผมสามารถลบตัวนี้ทิ้ง ผมไม่แน่ใจว่าลบทิ้งได้ไหมนะ เพราะว่า Program มันยังรันอยู่ เดี๋ยวลองดูก่อน มันน่าจะไม่ให้ไม่น่าให้ลบทิ้งนะครับ เพราะว่า Excel ยังเปิดอยู่ ผมลองลองลบดูนะ delete มันน่าจะขึ้น error อ่ะลบไม่ได้เพราะ Program ใช้อยู่นะครับ โอเค ตัวนี้ File Explorer เราเปิดอยู่ ผมปิด Program ทิ้ง ปิดตัว Program Excel ออกทิ้งไปเลย อ่า save all ก็ได้ครับ ปิดปุ๊บไปเอาไม่ต้องเซฟแล้วกัน ไม่เซฟแล้ว don't save ปึ๊บโอเค ตรงนี้ผมลบ Excel personal เอ็ก แอล เอส บี ทิ้งนะครับ ลบเลยอ่าแล้วผมมี personal เอ็ก แอล เอส บี ของผมเอง ซึ่งเคยสร้างไว้แล้วมีโมดูลอยู่ข้างในเยอะแยะเลยนะครับอ่าเป็น macro เยอะแยะเลยสำหรับทำงานได้เลยนะครับ ก็ copy มา แล้วก็มาตรงนี้ paste วางปึ๊บมาแล้วเป็น personal ตัวใหม่นะครับ ตัวตัวซึ่งผมสร้างแล้วก็มีโมดูลอยู่ข้างใน มี macro อยู่ข้างในเต็มเลยนะครับ ซึ่งเราเราทำให้เราเห็นว่าถ้าเราสร้าง macro แล้วก็เก็บไว้ใน personal เอ็ก แอล เอส บี นี่เราสามารถ backup เขาได้ เราสามารถเคลื่อนย้ายไปเก็บตรงไหนหรือสร้างหลาย ๆ ส่วนก็ได้ personal ตัวนี้แต่แต่ชื่อเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ชื่อจะเปลี่ยนเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่อะไรไม่ได้เขาเขาต้องตัวนี้เท่านั้น เราก็เวลาไปเก็บเราก็ต้องแยกโฟลเดอร์แล้วก็เขียนว่าโฟลเดอร์นี้คือ personal ของวันที่เท่าไหร่มีอะไรบ้างอะไรแล้วแต่เรานะครับ ตอนนี้ผมใส่มาแล้วนะครับ ผมปิดไปเลย เปิด Excel ขึ้นมาใหม่ ลองดูครับว่าเกิดอะไรขึ้น ครับ เข้าไปในเมนู Developer ดู มีมา มี macro มี Personal เอ็ก แอล เอส บี นะครับ เพราะว่าแท็บ Unhide ขึ้นใช่ไหมครับ อ่า แท็บบอกว่า Unhide ก็คือว่ายกเลิกการซ่อน แสดงว่ามันต้องมีไฟล์ที่ซ่อนอยู่ มันถึงมีเมนูนี้กดไป มีนะครับ โอเค เปิดก็ไม่ เปิดไม่เปิดก็ไม่มีผลนะครับ เปิดมาเราก็ไม่เห็นอะไรข้างในอยู่ดีนะครับ แล้วก็ hide hide กลับไปเหมือนเดิมดีกว่า อย่าไปยุ่งมันครับ อ่า ทีนี้ เดี๋ยว ทีนี้เราจะรู้แล้วล่ะ เราเข้ามาดูใน Visual Basic ปั๊บ เป็นไงครับ เห็นอะไรที่แตกต่างไหม เมื่อกี้เรามีโมดูลอันเดียวชื่อโมดูลหนึ่งใช่ไหมครับ ของ Personal ที่เราสร้างจาก ที่เราสร้างด้วยกันเมื่อกี้หนึ่งนะครับ ทีนี้พอผมลบ Personal เอ็ก แอล เอส บี ตรงนั้นทิ้งไป แล้วผมเอา Personal เอ็ก แอล เอส บี ซึ่งซึ่งผม backup เอาไว้แล้วก็มี macro อยู่จำนวนหนึ่งเข้ามาดูครับ มีมี macro เต็มเลยครับ เห็นไหมครับ ซึ่งซึ่งวิธีนี้ง่ายมากครับ เมื่อเรามีมี macro แล้วเราเก็บไว้เรียบร้อย เราสามารถ backup Personal ได้ เราสามารถเคลื่อนย้ายไปไว้คอมเครื่องอื่น หรือว่าคอมเครื่องอื่นๆของเราได้ได้หมดเลยครับนะครับ ตัวนี้ก็เป็น technic นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่า โอเค พอเป็นแบบนี้ผมก็มี Quick Access Toolbar ของผม Quick Access Toolbar ซึ่งมันลิงก์กับไอไอ Personal อ่า macro ใน Personal Toolbar เมื่อตะกี้เนี่ยไอ ใน Personal เอ็ก แอล เอส บี เมื่อตะกี้เนี่ย ซึ่งผมโชว์ว่ามีคำสั่งเยอะแยะนะครับ ทีนี้มันก็ลิงก์กับตรงนี้ครับ ผมเอาคำสั่งมาใส่ไว้บน Quick Access Toolbar เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนิดนึงนะครับกรณีนี้สมมติเอาเอาเอานี้แล้วกัน เห็นไหมครับ มันทำงานได้ทันทีเลยนะทำให้เราสามารถจะเคลื่อนย้าย macro เคลื่อนย้ายพวกนี้ได้ได้ไปไหนก็ได้นะครับ ซึ่งใน clip ต่อๆไปผมจะมีการ อสอนการเซฟเนี่ย เซฟ toolbar ทั้งหมดเนี่ยเก็บเอาไว้เราสมมติเรามี Quick Access Toolbar รูปแบบนี้ไว้ใช้ใช้งานประเภทหนึ่ง พองานอีกประเภทหนึ่งเราอยากเป็น Quick on Quick Toolbar อีกแบบหนึ่งเราก็ดูดมันเข้ามาเอานี้เอาออกไป ดูดเข้ามาใหม่โดยไม่ไม่ต้องเซตค่าใหม่อะไรเลยนะครับ เพียงแต่ดูดเข้าดูดออก เอา Import เข้า Export ออก Import เข้าก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับครับ Unlock Cell Unlock Cell นะครับแล้วก็ Lock Cell แล้วก็อันนี้ Unlock Cell แล้วกัน Unlock Cell Lock Cell Unlock Cell มั่วไปหมดเลย Unlock Cell นะครับ แล้วก็ลองดูนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่ใส่ให้หมดเลยอ่าเอ้ยไม่ใช่ ตรงนี้นะครับ เลือกเลือกทั้งชีตแล้วก็ no fill นะครับ แต่ว่ามีเซลล์ที่ผม unlock อยู่ใช่ไหม ผมมี macro อันนึง ให้มันวิ่งไปหาที่เอ๊ะไฟล์ไอเซลล์ไหนมั่งที่เรา unlock เอาไว้ เราจำไม่ได้แล้วปุ๊บมันวิ่งไปหาเลยอ่าอันนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นแค่แสดงให้เห็นเฉยๆนะครับ ต้องการโชว์ให้เห็นว่าเนี่ย macro มันมันมาได้ทันทีเลยนะครับด้วยวิธีการแบบนี้นะครับ ก็เราคงเห็นกันแล้วล่ะครับ ตอนนี้ว่า อืม เราสร้างไอ้เจ้า macro ซึ่งมัน มันฝังไว้ในเครื่องนะครับ ตัวนี้ฝังไว้ในเครื่อง เราสร้างได้นะครับ แล้วเราก็สามารถจัดการมันได้ Copy ไป Backup ได้ เคลื่อนย้ายจากคอมเครื่องหนึ่งไปเครื่องหนึ่งได้นะครับ ซึ่งมันจะสามารถทำให้เราทำงานได้ง่ายมากๆเลยครับ ผิดกับกรณีของ เอ็ก แอล เอส เอ็ม ซึ่งโดยหลักการดูเหมือนว่ามันจะเหมาะสมมันจะดีนะครับ ก็คือว่าเราเอา macro เนี่ยฝังเข้าไปในไฟล์ ไฟล์นั้นไปอยู่ที่เครื่องไหน ก็สามารถทำง่าย แต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย แต่ละเครื่องเขาจะมีการตั้งค่าของเขานะครับ แล้วบางครั้งมันไม่ใช่เครื่องของเรานะถ้าบริษัทก็มีเครื่องของแผนกอื่นบ้างอะไรบ้าง เราต้องไปตั้งค่าใน option นะครับ ตั้งใน option พวก Trust Center นะครับ ในเรื่องของพวก option ตรงนี้ Trust Center อะไรแบบนี้ บางทีเขาก็ไปยุ่งเครื่องของเขา เขาก็ไม่อยากให้ยุ่งนะครับ ไปเซตค่าของเขาก็ไม่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ มันทำให้บางครั้งไปเปิด เอ็ก แอล เอส เอ็ม แล้วมันไม่เดินนะครับ เครื่องไม่สาไอไฟล์ไม่สามารถทำงานได้ แต่ถ้าเราใช้ตัว เอ็ก แอล เอส บี เนี่ยที่ฝังอยู่ในเครื่องเนี่ยมันจะแน่นอนที่สุด และโดยพฤติกรรมของคนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะย้ายเครื่องกันสักสักเท่าไหร่ในการทำงานนะครับ มักจะใช้เครื่องใครเครื่องมันเป็นหลักและสมัยนี้นะครับ ก็โอเคครับ นี่เป็นเกร็ดดีๆเกี่ยวกับ macro นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดตามมาเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ฝากทุกท่านช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชม clip ใหม่ๆ และใน Chill Trick Channel ของเรายังมี clip ที่น่าสนใจอีกหลาย clip ให้รับชมกันครับ เจอกันใหม่ใน clip หน้า ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ